นิทานเรื่องการแบ่งเนื้อของราชสีห์ วันหนึ่ง ราชสีห์ไปล่าเหยื่อพร้อมกับสุนัขจิ้งจอก หมาในและหมาป่า พวกมันช่วยกันมองหาเหยื่อ จนพบกวางตัวหนึ่ง จึงรีบวิ่งเข้าไป ตะครุบกวางตัวนั้นจนตาย จากนั้นราชสีห์ก็พูดขึ้นว่า ข้าจะแบ่งเนื้อกวางเป็นสี่ส่วน สุนัขจิ้งจอก หมาในและหมาป่า จึงช่วยกันถกหนัง และแบ่งเนื้อกวางออกเป็นสี่ส่วน หลังจากนั้น ราชสีห์ก็พูดขึ้นอีกว่า ในฐานะที่ข้าเป็นเจ้าป่า เนื้อส่วนแรกต้องเป็นของข้า เนื้อส่วนที่สองก็เป็นของข้า เพราะข้าเป็นผู้ตัดสิน และส่วนที่สามก็ต้องเป็นของข้า เพราะข้าร่วมล่าเหยื่อด้วย สำหรับส่วนที่สี่ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่า ใครจะกล้าเข้ามา เมื่อได้ฟังเช่นนั้น สุนัขจิ้งจอก หมาในและหมาป่า ต่างก็สลดใจ และพากันโอดครวญที่พวกมันไม่ได้รับส่วนแบ่งเลยแม้แต่น้อย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงหลีกหนีจากผู้ปกครองที่ไร้ความยุติธรรม